นักประดาน้ำเสียชีวิตระหว่างชมถ้ำใต้น้ำในฟลอริดา นักดำน้ำสองรายเสียชีวิตระหว่างการสำรวจถ้ำใต้น้ำในฟลอริดา ซึ่งเป็นหนึ่งของถ้ำใต้น้ำที่สวยที่สุดและอันตรายที่สุดในโลก ร่างของ Patrick Peacock วัย ห้าสิบสาม ปี และ Chris Rittenmeyer วัย สามสิบแปด ปี ถูกพบโดยนักดำน้ำกู้ภัยในถ้ำใต้น้ำ Eagle's Nest Eagle's Nest ยังเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Lost Sink นักดำน้ำสามารถเข้าถึงถ้ำใต้น้ำผ่านสระในศูนย์ลี้ภัยสัตว์ป่า Chassahowitzka ในหมู่นักดำน้ำ ถ้ำแห่งนี้นับว่าเทียบเท่ากับเทือกเขาเอเวอเรสต์หรือแกรนด์แคนยอนเลยทีเดียว ความสวยงามตระการตาที่มาพร้อมกับความลึกเกือบ เก้าสิบเอ็ด เมตรในบางจุด และความซับซ้อนของถ้ำทำให้ถ้ำแห่งนี้เป็นเป้าหมายพิชิตของนักดำน้ำจากทั่วโลกเหยื่อเคราะห์ร้ายสองรายนี้ได้สำรวจลึกเข้าไปในถ้ำ ในขณะที่จัสตินเบรกลีย์นักดำน้ำรายที่สามรออยู่ใกล้ผิวน้ำ จัสตินได้ขอความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนทั้งสองไม่ได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำในเวลาที่กำหนดไว้ ศพของพวกเขาถูกพบอยู่ในส่วนที่ซับซ้อนและอันตรายของถ้ำ ทั้งนี้พวกเขาเป็นเหยื่อรายที่ เก้า และ สิบ ของจำนวนรวมผู้เสียชีวิตในถ้ำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นักดำน้ำเคราะห์ร้ายทั้งสองรายเป็นนักประดาน้ำที่มีประสบการณ์สูงและเคยมาสำรวจถ้ำแห่งนี้แล้วเชสเตอร์ สปีวีที่สูญเสียหลานชายให้กับถ้ำแห่งนี้ในวันคริสต์มาสปี สองพันสิบสาม ได้ออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐปิดถ้ำหลังเหตุการณ์สลดใจในครั้งนี้